สวัสดีค่ะ พบกับติ๋มขายที่ดินสวยค่ะ วันนี้นะคะ ติ๋มมาอัปเดตที่ดินสวยๆของเราค่ะ เพิ่งจะเปิดนะคะ เพิ่งจะเปิดการขายที่ดินที่นี่นะคะ จะอยู่พิกัดที่คลองสิบห้า เขตอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะ หรือว่าที่นี่เป็นเขตของตำบลบึงสารนะคะ แปลงที่ติ๋มจะนำเสนออยู่ด้านนี้ค่ะ เป็นที่ดินที่ถมแล้วนะคะ พร้อมอยู่นะคะ หรือเราจะมาแล้วก็ถมเพิ่มได้นะคะ นะคะติดถนนนะคะ ที่นี่จะมีระยะร่นเรียบร้อย นะคะ แปลงนะคะแปลงจะมีขนาดหนึ่งไร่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 นะคะ มีสี่แปลงแปลงละหน้ากว้างอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดเมตรนะคะ ลึกลึกเจ็ดสิบหกเมตรนะคะ หน้ากว้างยี่สิบเอ็ดต่อหนึ่งไร่นะคะ มีสี่แปลงเองนะคะ หลังติดน้ำจะเป็นคลองสิบห้านะคลองใหญ่มากคลองหน้ากว้างประมาณสามสิบเมตรนะคะคลอง สิบห้านะคะของเราค่ะ ที่ดินนะคะจะหันหน้า ทางทิศตะวันออกนะคะทำเลดีมากนะคะ ถมนะคะ พร้อมใช้งานลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะได้ที่ดิน สวยราคาถูกถมแล้วนะคะ พิกัดที่คลองสิบห้าใกล้ร้านอาหารดูคลองดูคลองจะอยู่ด้านคลองสิบหกเนาะแล้วก็ด้านนี้ก็จะไปถนนรังสิตนครนายกประมาณสิบกิโลนะคะ ด้านนี้ไปถนนลำลูกกานะคะลมถนนลำลูกกาก็ประมาณ สามถึงสี่ กิโลใกล้ๆนะคะ เดินทางสะดวกสบายนะคะ ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตประมาณ สามสิบ กิโลเองนะคะ สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะโฉนดพร้อมโอนที่สำคัญโอนให้ฟรี มีน้ำมีไฟไฟฟ้าสามเฟสทักติ๋มมาค่ะ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า ติ๋มลาไปก่อน สวัสดีค่ะ